โอ้ยนี่นิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็มานี่นิดนึง อึบ เห็นอยู่ตรงนี้นิดนึง โอ้ยต้องเอาดีๆนะ นี่ นี่ เอา นี่อีก มีอีกไหม ได้อยู่เด้จ้ะเพื่อนๆได้อยู่ ตัดค่ะตัด ตัดไปเลยเราต้องตัดอยู่แล้วของพวกนี้ เราคงไม่กินขี้ดินไปหรอก นะ นี่จ้ะไปจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยส่อง เก็บตรงนั้นส่องตรงนี้นะจ๊ะธรรมชาติของมนุษย์ความโลภนะคะ ความโลภมีตรงนี้อยู่ก็อยากได้ตรงนั้นอีกนะเก็บไปตาก็มองไปค่ะ นี่จ้ะ ไป เห็นตรงนี้ก่อนไง นี่เห็นไหม เดี๋ยวนุ่นดึงมานะคะเดี๋ยวไปสับน้องเขา ให้น้องเขาโต นี่จ้ะ ไปเห็นไหมเห็นอยู่ข้างในเนี่ยจ้ะอู้นู่นอีก นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเอานี่ก่อน นี่จ้ะ นี่อีกนี่เพื่อนๆอ่ะ ดอกเล็กดอกน้อยเอาไปก่อน ไป มุดมุดมุดจ้ะเพื่อนๆมุดโอ้ยนี่ มุดมันต้องมุดนะจ๊ะถึงจะได้นี่ เขามี ญาติอีกนะ ขาใหญ่อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้สั่นสั่นเข่านู้นไม่ดีนู้นสั่น แป๊บนึงเอาออกข้างนอกก่อนสั่นนะคะ เข่าไม่ดีค่ะเข่าไม่ดีกันเพื่อนโอ้ยมุดมุดได้ นะมุดได้มุดได้หลายอยู่ มุดได้หลายอยู่มุดได้หลายอยู่ ไปจ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะโอ้ ผักเอาค่ะ เพราะว่าส่วนที่เหลือเขาจะได้เป็นเชื้อ ผักเอาเพื่อนๆ เดี๋ยวจะโทรไปถามยายวันนะคะ ว่าแกจะเอาไหมเพราะบางช่วงนี้แกเหนื่อยนะคะ ถ้าแกเอานุ่นก็จะได้ให้ เอาไปเก็บไปให้แกทำกับข้าวนะคะถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวยกให้พี่วันค่ะ จริงๆพี่จุ๋มก็ชอบนะคะ แต่พอดีพี่จุ๋มได้แล้วพี่วันเขาไม่ค่อยได้ออกนะคะ พี่จุ๋มเขามีป่าของเขานะคะคุณนะ นางสร้างป่าเป็นของตัวเอง งามคู่แฝดค่ะ คู่แฝดงาม นี่จ้ะ กลีบเขาสวยนะคะ แข็งแรง ทนทาน ไปต่อจ้ะเพื่อนๆ